อ่าตอนนี้มีเวลาอยู่แหมสองนาทีนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ ไปที่ว่าแล้วนะครับก็เอาไป มัดห้อยไว้ที่ก้างสีทรายได้เลยนะครับ ก็คือกระเดียวเรา จะนิมนต์ตุเจ้านะครับหรือว่าพระสงฆ์นะครับมาจุดสีทรายตรงบริเวณนี้นะครับเนาะแล้วเรานะครับสถาน แล้วเราก็จะได้อธิษฐานนะครับมา ได้ฉากองค์เจดีย์เป็น แบ็กกราวด์นะครับด้านหลังโดยนะครับอธิษฐานหันหน้าไปทางองค์พระเจดีย์ เดี๋ยวเรารอพระสงฆ์ มาเป็นองค์ประธานจุดครับไปกับสีสายก้าคี ที่เราจะจุด นะครับ ในคืนนี้ ซึ่งเป็นคืนที่